สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาพิเศษในไทยมาคุยกันนะคะ อ่านแล้วเห็นภาพรวมที่เออน่าสนใจมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญดูว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการศึกษาพิเศษมันคืออะไรกันแน่ แล้วใครบ้างที่เข้าข่ายต้องการการดูแลแบบนี้ มีหลักการกฎหมายอะไรมารองรับ แล้วเขาจัดการกันยังไง ประเมินผลยังไง เพื่อให้ผู้ที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยได้พัฒนาตัวเองเต็มศักยภาพนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้ามองภาพใหญ่ ๆ ก่อนเลยค่ะ การศึกษาพิเศษเนี่ยมันต่างจากการศึกษาทั่วไปยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อจุดหลักเลยก็คือมันไม่ใช่แค่การสอนหนังสือตามปกตินะครับ แต่มันเป็นการดูแลช่วยเหลือที่เอ่อครอบคลุมกว่านั้นมาก ทั้งเรื่องการพัฒนา ฟื้นฟู บำบัดหรือว่าชดเชยสิ่งที่บกพร่องไปนะครับ ให้กับคนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ซึ่งก็หลายหลายมากครับ ตั้งแต่เรื่องร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม การสื่อสาร การเรียนรู้ หรือแม้แต่กลุ่มที่พึ่งตนเองไม่ได้ หรือด้อยโอกาส รวมถึงอ่ากลุ่มที่อาจจะถูกมองข้ามไปอย่างเด็กที่มีความสามารถพิเศษมากๆด้วยนะครับ ก็ถือเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลพิเศษเหมือนกัน
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองกว้างกว่าแค่เรื่องเรียนในห้องเรียนจริง ๆ นะคะ เป็นการสนับสนุนแบบรอบด้านเลย แล้วปรัชญาเบื้องหลังล่ะคะ มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ จากเอกสารที่อ่านมา
ครับหัวใจสำคัญเลยผมว่าคือเรื่องความเท่าเทียมนะครับ คือทุกคนต้องเข้าถึงการศึกษาได้ แล้วก็ต้องช่วยเหลือให้เร็วที่สุด คือตั้งแต่แรกเจอความต้องการเลยไม่ต้องรอ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองคือไม่ได้มองแค่ความพิการ แต่ให้มองเห็นความสามารถที่มีอยู่จริง พยายามให้เรียนร่วมกับเด็กทั่วไปให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ถ้าเอ่อต้องการการดูแลเฉพาะทางจริง ๆ ก็ต้องมีแผนที่ออกแบบมาเพื่อเด็กคนนั้นโดยเฉพาะ ที่เราเรียกกันว่า ไอ อี พี เนี่ยครับ หรือแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล
ค่ะ ไอ อี พี นี่เองได้ยินบ่อยเหมือนกัน แสดงว่าสำคัญมากนะคะ เหมือนเป็นแผนที่ส่วนตัวเลย
ใช่ครับสำคัญมากจริง ๆ
แล้วตามกฎหมายไทยล่ะคะ ใครบ้างคะที่เข้าข่ายเป็นผู้รับบริการของการศึกษาพิเศษนี้
ครับ ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการปี ห้าสิบสอง เนี่ยเขาก็แบ่งประเภทความต้องการจำเป็นทางการศึกษาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มี เก้า กลุ่มหลักๆ เช่นกลุ่มที่มีความบกพร่องทางการเห็น การได้ยิน สติปัญญา ร่างกายหรือการเคลื่อนไหว สุขภาพ แล้วก็มีการเรียนรู้ การพูดและภาษา พฤติกรรมหรืออารมณ์ กลุ่มออทิสติก แล้วก็กลุ่มที่มีความพิการซ้อนกันหลายอย่างครับ
เก้าประเภทเลยนะคะ แสดงว่ามีความหลากหลายมาก ๆ จริง ๆ
ใช่ครับ การเข้าใจความแตกต่างหลากหลายตรงนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าวิธีช่วยเหลือการสนับสนุน หรือเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยมันก็จะต่างกันไปเลยในแต่ละกลุ่มนะครับทำให้การจัดการศึกษามันตรงจุดมากขึ้น
อื ม จริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องสิทธิการเข้าถึงต่างๆล่ะคะ กฎหมายบ้านเราให้ความคุ้มครองยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีพรบหลายฉบับเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ มีกฎหมายหลักๆ ที่เป็นเหมือนเสาหลักค้ำยันอยู่ครับ ทั้งพรบการศึกษาแห่งชาติ พรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ แล้วก็พรบส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ กฎหมายพวกนี้รับรองสิทธิสำคัญสำคัญไว้เยอะเลยครับ เช่น สิทธิที่จะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ คือตั้งแต่แรกเกิดหรือพอพบความพิการเลย ไม่ต้องรอเข้าโรงเรียน
อ๋อ ตั้งแต่แรกเกิดเลยเหรอคะ
ครับผม แล้วก็มีสิทธิได้สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการหรือความช่วยเหลืออื่น ๆ ที่จำเป็นทางการศึกษา แล้วก็มีสิทธิเลือกบริการระบบรูปแบบการศึกษาที่เหมาะกับตัวเองด้วย และแน่นอนว่าต้องเป็นการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานรองรับครับ
การรับรองสิทธิ์ตั้งแต่แรกเกิดนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ แสดงว่าเน้นการช่วยเหลือแต่เนิ่นๆจริง ๆ
ถูกต้องครับ กฎหมายเหล่านี้เหมือนเป็นกรอบที่ทำให้ทุกฝ่ายเลยนะ ทั้งรัฐ โรงเรียน ชุมชน ครอบครัว รู้บทบาทตัวเอง และก็ทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือให้คนพิการได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ใช่ภาระของใครคนใดคนหนึ่งครับ
พอมีกรอบกฎหมายที่ชัดเจนแล้ว ในทางปฏิบัติล่ะคะ รูปแบบการจัดการศึกษามันเป็นยังไงบ้างคะ มีทางเลือกให้หลากหลายแค่ไหน
ก็มีหลายรูปแบบให้เลือกตามความเหมาะสมเลยครับ ตั้งแต่โรงเรียนเฉพาะทางสำหรับความพิการบางประเภทไปเลย หรือว่าการเรียนร่วมในโรงเรียนปกติ ซึ่งอันนี้เป็นแนวทางที่พยายามส่งเสริมกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีศูนย์การศึกษาพิเศษ ที่ดูแลตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงผู้ใหญ่เลย แล้วก็มีศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ ที่อาจจะจัดโดยเอกชนหรือองค์กรต่างๆ แต่ไม่ว่าจะรูปแบบไหน หัวใจสำคัญก็ยังอยู่ที่แผน ไอ อี พี นะครับ ที่ต้องปรับให้เข้ากับเด็กแต่ละคนจริง ๆ
ในการออกแบบแผนหรือการสอนพวกนี้ เห็นในเอกสารพูดถึงเรื่องจิตวิทยาด้วย มันเข้ามาช่วยยังไงบ้างคะ
อ๋อสำคัญมากครับ อย่างจิตวิทยาพัฒนาการเนี่ย ก็ช่วยให้เราเข้าใจว่าเด็กแต่ละช่วงวัยเขามีความต้องการ มีพัฒนาการด้านต่างๆ ไม่เหมือนกันนะ ส่วนจิตวิทยาการเรียนรู้ อย่างพวกทฤษฎีการวางเงื่อนไข แนวคิดของบลูมหรือการ์กเน่อะไรพวกนี้ ก็เหมือนเป็นเครื่องมือให้ครูออกแบบการสอนได้ดีขึ้นนะครับ คือรู้ว่าจะกระตุ้นยังไง จะเสริมแรงแบบไหน หรือจะวัดผลยังไงถึงจะสะท้อนความเข้าใจจริง ๆ ของเด็กที่มีความต้องการที่แตกต่างกันได้
อืม พอพูดถึงการวัดผลการประเมินเด็กกลุ่มนี้ก็คงต้องมีวิธีที่ต่างออกไปจากเด็กทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องยืดหยุ่นมาก ๆ แล้วก็ต้องปรับให้เหมาะกับข้อจำกัดและความสามารถของแต่ละคนเลย มีทั้งการประเมินระหว่างเรียน เพื่อดูว่าต้องปรับการสอนตรงไหนไหม อันนี้เรียกว่า formative assessment แล้วก็การประเมินสรุปผลหรือ summative assessment แต่ที่สำคัญเลยคือต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ด้วยครับ เช่น อาจจะปรับรูปแบบข้อสอบให้เวลาเพิ่ม ใช้ล่ามภาษามือ หรืออาจจะเปลี่ยนสถานที่สอบ เพื่อให้เขาสามารถแสดงศักยภาพ หรือสิ่งที่เรียนรู้ออกมาได้เต็มที่จริง ๆ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ คือต้องเอื้อให้เขาแสดงความสามารถได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ค่ะ เรื่องการประกันคุณภาพ มีกลไกอะไรมาช่วยให้มั่นใจได้คะว่าการศึกษาพิเศษที่จัดให้นั้นมีคุณภาพจริง ๆ
ครับ มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาเฉพาะสำหรับสถานศึกษาที่จัดการศึกษาพิเศษเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษ หรือโรงเรียนเฉพาะความพิการ โดยจะดูหลักๆ สาม ด้านครับ คือ หนึ่ง คุณภาพของตัวผู้เรียนเอง ทั้งเรื่องพัฒนาการคุณลักษณะต่างๆ สอง คือกระบวนการบริหารและการจัดการของสถานศึกษาว่ามีประสิทธิภาพไหม และ สาม คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นนกลไกที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องครับ
ฟังดูแล้วระบบการศึกษาพิเศษในบ้านเราก็มีโครงสร้างมีกฎหมายรองรับ แล้วก็แนวปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ มุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย แล้วก็มีระบบดูแลคุณภาพด้วย
ใช่ครับ โครงสร้างหลักๆ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับ แต่ถ้าจะให้เอ่อชวนคิดต่อนะครับ แม้ว่าเราจะมีหลักการมีกฎหมาย มีระบบต่างๆ รองรับทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญอาจจะเป็นว่า แล้วในระดับสังคมจริงๆล่ะครับ เราจะสร้างความเข้าใจแล้วก็การยอมรับความแตกต่างหลากหลาย อย่างแท้จริงได้ยังไง เพื่อให้การอยู่ร่วมกันมันเท่าเทียมแล้วก็เป็นธรรมชาติจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามกฎหมายหรือทำตามหลักการเท่านั้น อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราอาจจะต้องช่วยกันพัฒนาต่อไปนะครับ